สวัสดีครับน้องๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะครับในระดับม.ต้นนะครับม .หนึ่ง เรื่องเศษส่วนนะ วันนี้เดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างบางบางอย่างนะครับบางบางเอ่อบางข้อมาให้เราลองทำนะครับ ก็เดี๋ยวลอง stop ก่อนนะครับครูตัดต่อมาจากการสอน คราวนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะเอ่อไม่ต้องไปตกใจนะ ก็เดี๋ยวอาจจะฟังครูแปลก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยทำหรือใครแปลออกก็ทำไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับอ่ะขอให้โชคดีการสอบนะครับ The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ What is the value of point A คืออะไรคือค่าของจุด A นะ วิธีการทำทำยังไงนะลูกนะ ตรงนี้เนี่ยมันลบสองใช่ไหมลูก คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเรียนเส้นจำนวนมาแล้วใช่ไหมเส้นจำนวนเนี่ยก็คือตรงนี้ไปทางขวามือจะเป็นบวกศูนย์ หนึ่ง สองใช่ไหมทางซ้ายมือก็จะเป็นลบหนึ่งลบสองอะไรก็ว่าไปนะ คือทางลบจะไปทางซ้ายทางบวกจะไปทางขวา คราวนี้ไอ้นี่มันมาทางซ้ายนะทางลบ คราวนี้ไอ้นี้แบ่งเป็นกี่ส่วนก่อนเราก็นับก่อน แบ่งกี่ส่วนลูกหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนหกส่วนเจ็ดส่วน เพราะฉะนั้นมันเป็นเจ็ดส่วนนะ มันก็คือเจ็ดส่วนหนึ่ง สอง สาม สามส่วนเจ็ดใช่ไหมแต่มันติดลบสองมันคือลบสองเศษสามส่วนเจ็ด หนึ่ง สอง สามส่วนทั้งหมดเจ็ดถูกต้องไหมลูก เสร็จแล้วหนูก็คูณสอง เจ็ด สิบสี่แล้วก็ทำเป็นจำนวนคะสองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่คูณสามเป็นเท่าไหร่ลูกสิบสี่ สามเป็นสิบเจ็ดก็เป็นลบสิบเจ็ดส่วนเจ็ดข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งโอเคไหมข้อที่หนึ่งตอบหนึ่งครูจะให้ทำข้อเป็นข้อแล้วกันเนาะมันจะได้มันมีหลายข้อนะช่วงแรกอาจจะเป็นธรรมดาก่อนนะเป็นการทวนเบาๆก่อนแล้วก็เอ่อต่อไปก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโอเคนะเอามาดูนะ S ascending แปลว่าการเพิ่มขึ้นนะเอามาดูข้อต่อมาข้อที่สามอะไรที่ค่าเพิ่มจากมากไปน้อยนะข้อที่สามอ่าลองทำดูที่ข้อที่สามทำเลยนะมาดูข้อที่สามเลยทำได้เปล่าได้เสียงชัดกันทุกคนนะใครไม่ชัดอะไรให้รีบบอกเลยนะที่ค่าเพิ่มจากมากไปอ่าข้อสามเอาตอบว่าอะไรกันนะข้อสามนี่ ascending แปลว่าเพิ่มขึ้นนะตรงเนี้ยนะแปลว่าเพิ่มขึ้น descend แปลว่าลดนะอ่าข้อนี้ตอบกันได้ป่ะลูกนะข้อที่สาม ทำได้ไหม อ่ะมาดูข้อที่สามนะ ข้อที่สามเนี่ยนะวิธีการทำนะลูกนะเราก็ถ้าปกติเราทำมันก็ทำทำให้เป็นเศษส่วนเท่ากันใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วครูก็มองว่ามันเสียเวลา ครูก็จะไม่ใช้วิธีนั้นนะก็คือการหาหอรมอเออคอรนอให้มันเท่ากันแต่ครูจะไม่ใช้ มันจะมีสามส่วนสี่ใช่ไหม ห้าส่วนเก้า เจ็ดส่วนสิบสองนะเจ็ดส่วนสิบสอง เจ็ดส่วนสิบสองแล้วก็อะไรนะเจ็ดส่วนแปดโอเคไหมลูกอ่ะมาวิธีการทำทำไง เอ่อเขาให้หาจากอะไรนะ จาก น้อยไปมากนะ ascending เพิ่มขึ้นนะวิธีการทำเนี่ยถ้าเป็นครูก็มีครูเคยสอนไว้หลายวิธีนะก็คือหลักๆถ้าที่เอาตามที่โรงเรียนก็คือทำสวยเท่ากันซึ่งครูก็ไม่ค่อยชอบ มันเสียเวลา อีกอันหนึ่งก็คือทำให้เป็นทศนิยมเมื่อก่อนครูเคยใช้ตอนนี้ครูก็เปลี่ยนใหม่ละครูเปลี่ยนใจละครูเอาอีกวิธีหนึ่งนะเอาครูเปลี่ยนวิธีหนึ่ง ครูก็จับเป็นคู่ๆไปก่อน สามส่วนสี่นะกับห้าส่วนเก้าอะไรมากกว่ากันลูกวิธีการทำนะเราก็จับเป็นคู่มาชนกันเลย สามส่วนสี่กับห้าส่วนเก้านะ ก็คูณไขว้ถูกต้องไหมลูกคูณไขว้ก็สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะห้า สี่ ยี่สิบเพราะฉะนั้นห้าส่วนเก้าน้อยกว่าเพราะนั้นครูก็เขียนห้าส่วนเก้าไว้อย่างนี้ ใช่ไหมลูกคือคือคือรู้ใช่ไหมวิธีคูณไขว้ ก็คือเอาเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด สี่คูณห้าเป็นยี่สิบอะไรที่คูณแล้วค่าตรงนี้น้อยกว่ากันนะก็คือจะค่าน้อยกว่านะไอ้นี้มากกว่าคือสามส่วนสี่มากกว่าครูก็เขียนเนี่ยเราก็เขียนหารนิดนึงสามส่วนสี่ โอเคไหมลูกเสร็จแล้วเราก็จับอีกคู่หนึ่งมาชนกันห้าส่วนเก้ากับเจ็ดส่วนสิบสองครูก็ทำห้าส่วนเก้า กับอะไรลูกเจ็ดส่วนสิบสองคูณไขว้ สิบสอง ห้า หกสิบนะเก้า เจ็ด หกสิบสาม โอเคไหมลูก เก้า เจ็ด หกสิบสามแสดงว่าเจ็ดส่วนสองมากกว่าเท่าไหร่ลูกห้าส่วนเก้านะเจ็ดส่วนสิบสองมากกว่าห้าส่วนเก้าเพราะนั้นเจ็ดส่วนสิบสองก็กึ่งๆแหละนะว่ามันจะมากกว่ามันต้องอยู่ทางนี้แหละนะไม่อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้แหละ ตอนนี้ก็ไปเทียบกับสามส่วนสี่ก่อน เจ็ดส่วนสิบสองกับสามส่วนสี่เข้าใจไหมลูกนะครูก็คิดหนูค่อยๆดูนะเพราะครูจะเขียนเรียงไปเรื่อยๆนะสาม สี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะ สิบสอง สาม สามสิบหกโอเคเพราะนั้นสามส่วนสี่มากกว่าเจ็ดส่วนสิบสองถูกต้องไหมลูกเพราะนั้นเจ็ดส่วนสิบสองอยู่ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเหลือเจ็ดส่วนแปดกูก็เอาเจ็ดส่วนแปดกับสามส่วนสี่มาเทียบกันนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะมากก็เป็นเจ็ดส่วนแปดกับเท่าไหร่ลูก สามส่วนสี่นะเจ็ดสี่ยี่แปดนะแปดสามยี่สี่นะคูณไขว้อย่างนี้โอเคไหมเจ็ดสี่ยี่แปดแสดงว่าเจ็ดส่วนแปดมันมากกว่าเพราะนั้นค่าที่ได้เรียงจากน้อยไปมากเป็นเจ็ดส่วนแปดจะเป็นลักษณะนี้ คราวนี้เราก็ไปดู choice นะไปดู choice ตอบข้ออะไร ห้าส่วนเก้า เจ็ดส่วนสิบสอง สามส่วนสี่ เจ็ดส่วนแปดข้อนี้ตอบข้อที่สองนะตรงตาม choice ที่เราทำเลยข้อที่สอง ทำได้ไหมลูกนะเข้าใจกันไหม นะเข้าใจกันไหม คราวนี้เรามาดูต่อข้อที่ อ่าลองช่วยครูคิดดีๆว่ามันน่าจะตอบอะไร ข้อเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวข้อที่อยากให้ครูทวนข้อไหนก็บอกได้เลยนะแต่เดี๋ยวครูจะข้ามๆไปก่อนเพราะโจทย์วันนี้ครูให้มาค่อนข้างเยอะแล้วครูมีข้อพิเศษให้อีกสองข้อนะสองข้อหลังนะเป็นข้อสอบ เอ่อ ที เอ็ม เขาเรียก ที เอ็ม อี นะหรือ ที เด็ดสมัยเนี้ยนะ สองข้อหลังเดี๋ยวค่อยๆคิดเอาข้อเก้า ข้อเก้าทำได้ไหม ข้อไหนไม่เท่ากับ not equal นะไม่เท่ากับนะลูกไม่ใช่เท่ากับนะไม่เท่ากับนะ which is not equal ลบ minus three three per five ข้อสี่อ่ะลองดู ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครูขอทวนความรู้ของเราก่อนนะ นะเดี๋ยวครูขอถามความรู้เราก่อน อ่ะ ที่ครูจะถามความรู้ของเรานะเรารู้ไหมนะเรารู้ไหมว่าถ้าสามเศษสามส่วนห้าเนี่ยมันมีความหมายคือสามบวกกับสามส่วนห้า โอเคไหมลูก มันคือสามบวกกับสามส่วนห้าได้เลยนะซึ่งนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้โจทย์ให้มาคืออะไร ลบสามเศษสามส่วนห้านะ ลบสามเศษสามส่วนห้า มันก็จะเท่ากับอะไรลูก เอ่อ ลบวงเล็บสามเศษสามส่วนห้าเนี่ยมันจะเท่ากับลบวงเล็บสามบวกกับสามส่วนห้าโอเคไหมลูก เสร็จแล้วหนูก็เอาลบเข้าไปคูณข้างในใครคือมันได้ตัวนี้ก็ได้ถ้าได้ตัวนี้ข้ออะไรถูกข้อไหนเท่าข้อนี้เท่าเลยกอฟเธอข้อสี่เท่า โอเคต่อ ถ้าเกิดว่าครูเอาลบเข้าไปแทนข้างใน นะเอาลบเข้าไปคูณข้างในลบคูณลบเป็นลบคูณบวกเป็นลบใช่ไหมก็เป็นลบสามลบคูณบวกเป็นลบลบคูณบวกก็เป็นลบสามส่วนห้าข้อไหนเท่าอีกลบสามลบสามส่วนห้าข้อนี้เท่าอีก ข้อที่หนึ่งเท่าอีก โอเคไหม ข้อที่ไม่เท่าถ้าตรงนี้มันหมายความว่าไงลูกถ้าหนูเอาบวกไปคูณลบตรงเนี้ยมันคือลบสามลบสามส่วนห้าข้อนี้ก็เท่ากันอีกเพราะมันจะเท่ากับตรงนี้และเท่ากับตรงนี้ข้อที่ไม่เท่าคือสองมันคือลบสามไปบวกกับสามส่วนห้ามันคือเอาสองจำนวนเนี้ยมาลบกันเพราะเครื่องหมายมันต่างกันเลยต้องเอามา ลบกัน เข้าใจยังข้อนี้ตอบสองเก่งมาก อ่ามาดูข้อต่อไปข้อที่สิบหกก่อนอ่ะ สิบหกไว้เวลาทำสองนาที ไม่ต้องถึงหนึ่งนาทีก็พอเอาถึงเลข ยี่สิบ เอ่อสามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดอ่ะข้อสิบหกทำหน่อยดิ ข้อที่สิบหกนะ มา ข้อที่สิบหกนะเขาบอกว่านักเรียนมีที่โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนอยู่เท่าไหร่ลูก สามส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดเป็นผู้ชายและผู้หญิงเป็นเก้าสิบหกคน ถามว่านักเรียนมีทั้งหมดกี่คนนะ ก็แสดงว่าสามส่วนห้าเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นเท่าไหร่จริงๆคุณต้องเขียนภาษาอังกฤษปะบอย นะเท่ากับสามส่วนห้าของทั้งหมด ใช่ไหมลูกเพราะนั้นนักเรียนหญิงมีเท่าไหร่ลูกนะทั้งห้าส่วนเนี่ยสามส่วนห้าคือห้าส่วนเนี่ยมีผู้ชายสามส่วนเพราะนั้นอีกสองส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นผู้หญิงก็คือมีผู้หญิงอีกสองส่วนห้า เข้าใจไหม เขาบอกว่าและผู้หญิงเป็นเก้าสิบหก ก็คือสองส่วนห้าของทั้งหมดทั้งหมดไม่รู้เป็นเท่าไหร่ให้เป็นตัว A ก็แล้วกันนะ A เนี่ยคือนักเรียนทั้งหมดเป็นตัว A สองส่วนห้าคูณ A เท่ากับเก้าสิบหกเพราะฉะนั้น A เท่ากับเก้าสิบหกคูณห้าหารสองนะสอง สี่ แปด สอง แปด สิบหกเอาคูณกันเข้าไปอีกห้า แปด สี่ ห้า แปด สี่ สิบ ห้า สี่ ยี่สิบเป็นยี่สิบสี่ข้อนี้ตอบสี่เก่งมากเนี่ยตอบสี่ใช่ไหมอ๋อคนอื่นตอบสี่ด้วยโอเคแต่น้ำเก่งมากข้อนี้ตอบสี่ โอเคนะตอบสี่ เริ่มง่ายไหมเริ่มง่ายไหมอ่ะเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง เออ อ่ะข้อที่เดี๋ยวนะ ข้อที่ยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบ เดี๋ยวเผื่อเราจะได้ไปหาโจทย์เท่ๆมั้งเอาข้อที่ยี่สิบ นะเอาไม่ยากยี่สิบเอาลองทำดูเลย อ่ะข้อยี่สิบโจทย์ว่าไงลูก หนึ่งส่วนสามบวกกับสามเศษหกส่วนเจ็ดนะ คูณกับเจ็ดส่วนยี่สิบใช่ไหมลูกนะ หารด้วยนะ สี่เศษสามส่วนห้าลบ สามเศษหนึ่งส่วนสิบห้าโอเคไหมนี่คือคำถามของโจทย์ ต้องไม่ผิดนะ วิธีการทำเราก็ทำให้เป็นเศษอะไรก่อนลูกเศษเกินก่อนหนึ่งส่วนสามนะบวกกับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกกับหกเป็นยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดนะ แล้วก็คูณด้วยอะไรเข้าไปลูกเจ็ดส่วนยี่สิบเข้าไปโอเคไหมลูกหารนะหาร นะอ่ะตรงนี้ยังใส่วงเล็บอยู่ หารไอ้ตรงนี้ก็ทำเป็นเศษเกินก่อนห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับสามเป็นยี่สิบสามส่วนห้าโอเคไหมลูกนะ ยี่สิบคูณสาม ยี่สิบสามคูณห้า สิบห้าคูณสามเป็นสี่สิบห้าบวกกับหนึ่งเป็นสี่สิบหก ส่วนสิบห้า โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เป็นเศษเกินตรงนี้ต้องคูณอะไรเข้าไป เนี่ยต้องคูณเจ็ดส่วนเจ็ดเข้าไปถูกต้องไหมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดไอ้นี่ก็คูณอะไรเข้าไปสามส่วนสามเข้าไป เพราะฉะนั้นคูณกันได้เท่าไหร่ลูกนะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกกับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดทดสองนะทดสองใช่ไหมสาม สอง หกบวกสองเป็นแปดส่วนเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดคูณอะไรเข้าไปอีกทีหนึ่งด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบหารนะสังเกตว่าครูยังไม่ทำอะไรมากครูก็ทำของครูไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ก็ไอ้นี้ก็คูณอะไรเข้าไปทำฐานเท่ากันคูณอะไรเข้าไป อ่ามีคนตอบสามนะคูณด้วยสามส่วนสามเข้าไปใช่ไหมลูก นะลองดูว่าทำได้เปล่า สาม สาม เก้านะสาม สอง หกส่วนสิบห้านะ ลบ สี่สิบหกส่วนด้วยสิบห้าโอเคไหมลูกอ่ามาแล้วเราก็มาต่อ นะมาต่อนะ มันเท่ากับเจ็ดบวกแปดสิบเอ็ด เอ่อแปดสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นแปดสิบแปดใช่ไหมลูกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดคูณด้วย เจ็ดส่วนด้วยยี่สิบนะหารสังเกตไหมครูถ้าในวงเล็บนี้ไม่จบครูยังไงครูก็ไม่กลับเศษเป็นส่วนแหละครูต้องทำเรียบร้อยก่อนเก้าลบหกเหลือสามเหลือยี่สิบสามส่วนด้วย สิบห้าครูทำอะไรผิดอีกตรงนี้ เออไม่ผิดอีกอ่ะอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ด ใช่ไหม เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เอาสองตัดทิ้งสอง หนึ่ง สองใช่ไหม เอาสองตัดนี้ก็เป็นสี่สิบสี่ เอาสองติดห้า สองตัดนี่ก็เป็นยี่สิบสองใช่ไหมลูกเอาสี่ถ้าเอาสี่ตัดเลยโอเคมันจะเท่ากับยี่สิบสองส่วนสาม หารด้วยยี่สิบสามส่วนด้วยสิบห้าเออโทษทีสามกับห้าคูณกันตรงนี้เป็นสิบห้าได้เลย อ่ะตรงนี้คูณกันเป็นสิบห้าได้เลย ถูกต้องไหมลูก อ่ะตรงนี้เป็นสิบห้าได้เลย ซึ่งจะเท่ากับยี่สิบสองส่วนสิบห้าเปลี่ยนหารเป็นคูณสิบห้าส่วนด้วยยี่สิบสามเหมือนกันตัดทิ้งข้อนี้ตอบยี่สิบสองส่วนยี่สิบสามตอบข้ออะไรอ่ะ ยี่สิบสองส่วนด้วยยี่สิบสามตอบข้อสามมาเก่งมาก นะ ข้อนี้น่าจะได้กันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวลองที่เหลือไปฝึกทำก็แล้วกันนะไปะกูจะไปข้อแบบอื่นเอามา เนี่ยครูเฉลยก็แล้วกันเลยนะ เอ่อข้อต่อมาเนี่ยสี่ส่วนเจ็ดของ เค้ก birthday เค้กวันเกิด was eaten on your birthday ซึ่งถูกกินไป ในวันเกิด The next day your day eat one per two of what was left ที่ยังเหลือกินไปอีกครึ่งหนึ่ง You get to finish the cake cake นะ how much is left นะ เหลืออยู่เท่าไหร่โอเคปะ เดิมมีอยู่ ถูกกินไปแม้มีอยู่เจ็ดส่วน เอ่อ eat ไปเท่าไหร่ลูก eat ไปเท่าไหร่สี่ส่วนเจ็ดเพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่เหลือ นะ left เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่เท่าไหร่ลูกหนึ่งส่วนเท่าไหร่เอ่อสามส่วนเจ็ดเหลืออยู่สามส่วนเจ็ดถูกต้องไหมกินไปสี่ส่วนเจ็ดเหลือสามส่วนเจ็ด คราวนี้วันต่อมากินเข้าไปหนึ่งส่วนสองที่เหลือก็กินเข้าไปหนึ่งส่วนสองของเท่าไหร่ลูกสามส่วนเจ็ดนะเดี๋ยวครูขอเขียนให้มันเข้าใจง่าย คือเราเหลืออยู่เนี้ยเข้าใจไหมลูกมันมีเจ็ดส่วนเนี่ยส่วนเจ็ดเนี่ยคือมันมีเจ็ดส่วนเรากินไปสี่ส่วนเพราะนั้นจะเหลืออยู่สามส่วนจากเจ็ดส่วน เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเราเขียนกินไปหนึ่งส่วนสองนะกินไป หนึ่งส่วนสองของที่เหลือนะของที่เหลือโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นเหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่ เท่าไหร่ภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างเนาะเหลือหนึ่งส่วนสองของที่เหลือเพราะนั้นที่เหลืออยู่สามก็เป็นหนึ่งส่วนสองของเท่าไหร่ลูกสามส่วนเจ็ดเพราะนั้นเหลืออยู่ สามส่วนสิบสี่ข้อนี้ตอบสามส่วนสิบสี่จบเก่งมาก นะ
อ่าสวัสดีนะครับ ตกลงว่าพอกันพอดูแล้วเข้าใจบ้างไหมลูกนะ ถ้าไงก็เดี๋ยวลองทวนซ้ำก็ได้นะครับครูพอให้เป็นแนวทางนะ เราจะได้พอทำได้ อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามในเว็บไซต์ครูได้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้ลิงก์ มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะ สามารถกดลิงก์เข้าไป หรือเข้าไปใน Facebook ครูได้เลยนะครับ ลองดูที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ใครทุกคนโชคดีในการสอบครับ สวัสดีครับ